อ่ะเรามาดูข้อสอบวิชาทรัพย์นะครับเทอมหนึ่งทับหกเจ็ดกันข้อนี้นะฮะเป็นเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ครับเขาบอกว่าในฟ้าครับครอบครองปรปักษ์ที่ดินมีโฉนดนะเป็นระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยนะครับนะโอ้โหซึ่งตัวเจ้าของจริงๆคือในฝนเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของที่ดินรู้เข้าเฮ้ยมาครอบครองอะไรเจ็ดปีแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยทำการฟ้องคดีเป็นการฟ้องขับไล่ฮะให้ในฟ้าเนี่ยออกจากที่ดินฮะขณะกำลังพิพาทกันอยู่เอ๊ะตกลงอะไรยังไงเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาสองปีเนี่ยนะครับในฟ้าก็ยังครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์ที่ดินแปลงนั้นอยู่ฮะจนในที่สุดสู้กันถึงชั้นฎีกาศาลฎีกาพิพากษาชี้ขาดเลยฮะให้กรรมสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเป็นของใครฮะของในฝนฮะเจ้าของเดิมฮะในฟ้าบอกโอ้ผมครอบครองมายังไม่ได้เนี่ยนะฮะก็ทำไงฮะก็ยังฝืนต่อแล้วครับแม้ศาลฎีกาจะบอกว่ากรรมสิทธิ์นี้เป็นของในฝนก็ยังไม่ยอมฮะยังครอบครองต่ออีกทั้งหมดสองปีฮะถามว่าในฟ้าจะได้กรรมสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ที่ดินแปลงนี้หรือไม่นะครับหลังจากก่อนโดนฟ้องเจ็ดปีขณะฟ้องอีกสองปีหลังจากมีคำพิพากษาอีกสองปีเนี่ยเป็นสิบเอ็ดปีจะได้ครอบครองปรปักษ์หรือเปล่ามาดูเฉลยกันนะครับการที่จะได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามมาตราหนึ่งสามแปดสองนั้นมีหลักเกณฑ์ทั้งหมดห้าข้อครับข้อแรกจะต้องเป็นทรัพย์สินของผู้อื่นที่ผู้อื่นมีกรรมสิทธิ์นะจะต้องเป็นที่ดินมีโฉนดนะเว้ยไม่ใช่ที่ดินมือเปล่านี่ไม่ได้นะนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับข้อที่สองครับต้องครอบครองด้วยความสงบนะเออไม่ใช่ว่าโดนฟ้องแล้วก็ยังอยู่เนี่ยไม่สงบนะจ๊ะครอบครองโดยเปิดเผยที่สามคืออะไรฮะมีใครถามก็อ๋อนี่ที่ดินผมที่ดินผมเนี่ยนะเปิดเผยเลยเจตนาเป็นเจ้าของไปปลูกสร้างบงสร้างบ้านทำไร่ไถนาอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ครอบครองติดต่อกันต่อเนื่องสิบปีนะครับถ้าครบองค์ประกอบทั้งห้าข้อนี้เป็นไงฮะก็จะถือว่าได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ทีนี้บางคนบอกเฮ้ยรอบนี้เจ็ดบวกสองบวกสอง สิบเอ็ดปีเฮ้ยน่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยเกณฑ์ข้อที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นที่ดินของผู้อื่นมีโฉนดใช้ได้นะจ๊ะต่อเนื่องสิบปีไหมก็ต่อเนื่องสิบปีนะไม่ได้ไปเกาลงเกาหลีไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยนะจ๊ะเจตนาเป็นเจ้าของไหมอืมก็เจตนาเป็นเจ้าของเปิดเผยไหมใครถามก็บอกนี่ที่ฉันนะฮะทำไร่ไถนาอะไรเรียบร้อยแต่ประเด็นในข้อนี้คือครอบครองด้วยความสงบหรือเปล่าทีนี้จะดูว่าครอบครองด้วยความสงบหรือเปล่าเนี่ยนะฮะต้องดูว่าเฮ้ยถ้าใช้กำลังข่มขู่มาเพื่อครอบครองหรือใช้อุบายหลอกลวงมาเนี่ยแบบนี้ไม่สงบนะแต่ถ้าเกิดว่าหรือถ้าเกิดในกรณีถูกแจ้งความฐานบุกรุกหรือถูกฟ้องขับไล่แล้วก็ยังหน้าด้านอยู่เนี่ยนะฮะแบบนี้ก็ไม่สงบจ้ะนะฮะจะสงบก็คือเฮ้ยถูกเตือนหรือถูกว่านะครับแต่ก็ยังด้านอยู่เนี่ยอันนี้สงบนะหรือถูกขู่ว่าถ้าไม่ออกนะจะดำเนินคดีแต่ก็ไม่ดำเนินคดีไม่ฟ้องสักทีนะก็ยังด้านด้านอยู่เนี่ยแบบนี้สงบนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยโดนฟ้องเรียบร้อยเนี่ยนะฮะเป็นไงฮะไอปีก่อนก่อนที่จะโดนฟ้องเจ็ดปีนี่ยังสงบอยู่นะแต่หลังจากโดนฟ้องปั๊บเป็นปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบปีที่สิบเอ็ดเนี่ยมันไม่สงบแล้วพอมันไม่สงบแล้วแบบนี้เป็นไงฮะแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะไม่ครบหลักเกณฑ์ข้อไหนจ๊ะข้อที่สองเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงไม่ได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นั่นเองเพราะถือได้ว่าไม่ได้ครอบครองโดยสงบเนื่องจากว่าอะไรฮะหลังจากปีที่เจ็ดนั้นถูกฟ้องขับไล่แล้วการหน้าด้านอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการครอบครองโดยไม่สงบก็จะไม่ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นั่นเองนะจ๊ะและถ้าชอบการติวพี่หมออย่างนี้ก็มาติวกับพี่หมอได้ที่ติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามเลยนะครับ